สวัสดีทุกคนนะวันนี้มาพบกับช่อง CJDOM ในช่วง DommyReactiom แล้ววันนี้เราก็จะมา React วงประเทศไทยกันบ้าง เออ ซึ่งวงนี้เป็นวงที่ดอมแบบตามมาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราละ เป็นวงที่เพิ่งได้เดย์ไม่กี่เดือน แต่ว่าแบบปังมาก คือยกระดับ TPOP ที่สุดเลย ซึ่งวงนั้นก็คือ 4eve คือดอมแบบชอบ 4eve มากแบบทุกคนมี character ที่ชัดเจนและ professional มาก อืม ก็สำหรับวันนี้เขาก็เพิ่ง comeback เพลง LikeaBling แล้วจริงๆก็มีปล่อยอัลบั้มทั้งอัลบั้มเลยประมาณ แปดเก้า เพลงนั่นแหละ เออ แต่ว่า title ก็คือ LikeaBling แล้วก็มี เอ็ม วี ด้วยเนาะ วันนี้ก็จะมา React เอ็ม วี LikeaBling ของ 4eve กันป่ะ เริ่ม อืม ตืดมาก ก็คือ BOTCASH เป็นคน produce ก็
เธอเดินลงมาจากแลมโบเธอดูดี
เนาะ
everything เธอชอบเข้ามาจากแค่แล้วไปซีรีแล้วก็ชิคบางทีก็
โหพัน
Rolex บางที Chanel บางทีดู flex ส่งของมาเอาใจแล้วเธอก็คิดว่าดู
แซ่บอะเพลงนี้ดูแซ่บ
cool You say you love me but you don't know about me บอกเลย
โอ
I don't like it ถ้าจะจีบจะลุกกันไปขนาดนี้
้
Bling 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 like diamond ring ring but blah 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 blah
เลิศอ่ะ โอ้ยอาอายสวยมาก
nothing nothing It's up to you boy ไม่ได้อยากให้ลอยแค่ไม่แน่ใจไม่เป็นไรเธอไม่คอย
อาอายสวยมากคืออะไร โอ้ยนางสวยมาก
I'm not your toy ดูเธอไม่ค่อยเข้าใจ
มึงเราพอมาก
เธอกับฉันไปเท่าไร
โอ้โหแฮนนา นี่ชอบฮันนาที่สุด
เธอจะรักกันเมื่อไหรก็ไม่รู้
เป็นเมน
why why why
โอ้ยฮันนาดี
เธอทำฉันไม่ค่อยไว้ใจ
แซ่บ โอ้ยสวยอะทำไมอาอายสวยขนาดนี้โอ้โหฝ้ายปังโอ้โหพี่ไมค์สวยมากดีอ่ะเพลงนี้ดีเพลงตืดมากโอ้ยดีดีเลยโอ้ยโจลินดีอ่ะสแวกมากโอ้ยตาออมโหหน้าหมาสีแบบแซ่บโอ้ยสวยมากฮะใส่วิกเหรอโอ้ยดีอ่ะบลิงเออโอ้ยดีมากทุกคนดีจังโอ้ยดีอ่ะโหฮันน่าฮันน่าสีผมสวยว้าวตาออมแซ่บตลอดแหละเออดีอ่ะโจลีโอ้ยสำเนียงดีมากดีอ่ะโอ้โจลินคิวมากท่อนเมื่อกี้โอ้ยพี่ไม้สวยอ่ะโอ้ยฮันน่าเลิศลูกปังชอบฮันน่ามาก อ่ะแล้วสาวขโมยเหรอ เหมือน เอ็ม วี มี story อะไรบางอย่าง แต่ได้ขอหวีความสวยของวง ของ น้องๆ พี่ๆก่อน ดีมากอ่ะ แล้วเพลงคือสนุกสนุกตลอดเลย โอ้ยดี โอ้ยพันแซบว่ะ โอ้ยดีมากอ่ะทำไงดี โอ้โหคุณแม่ อืมดีจัง ถ้าแบบเรื่อยๆบทบท โอ้โห พี่นาย ดีอ่ะ โอ้ยติดหูนะ bling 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 อ่ะ bling เต็มหูแล้วตอนนี้ ดีจัง แล้วแบบ location อะไรคือแบบอินเตอร์มากเลยอ่ะ อุ้ยสวยมาก เออ ถ้าจบก็คือ 4eve ไม่ดีอ่ะ แก นี่คือ T-pop สวยมากเลยอ่ะ แล้วแบบเพลงแบบลื่นอยู่นะ คือชอบมากเลย โดยเฉพาะท่อนอาอายตอนที่แบบร้องอ่ะอาอายร้องเพราะมาก ชอบตรงไหนตรงไหน อืมน่ารักกับแฮนนาอืมชอบ แล้วแบบแรปก็คือดีหมดเลย คือเหมือนมีทั้งแรปมีทั้ง vocal เพลงเนี้ยแบบทำได้ดีหมดเลย เออดีอ่ะ แต่ชอบของโจลินด้วยที่เป็น Racks on Racks อะไรนะคือ swag มาก แล้วแบบเสียงเขาเป็นเอกลักษณ์มากเลยเนาะ ขอฟังใหม่
ดูห่างกันลิบ
ขออภัยที่เน็ตไม่ดี <laughs> หน้า
แอร์เมสมันก็ดี Cartier มันก็ดีแต่ฉันแค่อยากไม่เจอไม่ต้องไปชิคกับพวก
เดี๋ยวนะเอาใหม่ เน็ตไม่ดีจริงๆทุกคนขอโทษ
แบรนด์บูการี ไม่ต้อง racks on
เออเนี่ย แล้วแบบท่าเขาอะ
ที่ Cartier มันก็ดีแต่ฉันแค่อยากไม่เจอไม่ต้องไปชิคกับพวกนั้น
ดีมาก สวยอะ คือทุกคนทำดีมากเลยอะ comeback ครั้งเนี้ย ชอบเพลงนี้ ชอบเลยจะฟังประมาณสิบรอบ ก็อยากให้ทุกคนสนับสนุน T-pop เนาะเพราะว่าวงนี้ก็แบบเพิ่งเดย์แล้วแบบปังได้ขนาดเนี้ยอยากให้ทุกคนสนับสนุน เราก็จะสนับสนุน 4eve แบบนี้ต่อไป ชอบมาก อยากเห็น stage อืม เดี๋ยวรอดู stage อีกทีนึง ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย ชอบมากเลยอะ